ก็ไปกระเสียหลอดปีที่ไหนนั่นนะ
แล้วมีแล้วใส่ไฟแล้วนะ
โอ้หลอดไม่มีเลยอะที่เราไฟโผล่มานะ
ใส่ไฟแล้วนะ
ติดที่หลอดเลยพี่
แล้วหลอดไปน่ะ
นั่นแหละ ไป
เป็นหลอดคู่มันหลุดมาตอนที่ลมพัดแรงเมื่อปีที่แล้วนะ
กองเขาลงเก็บไปแล้ว เรียนเขาเก็บไปวันนั้นเลยมาเก็บขยะ
ก็พี่เกียรติ ตัวชาวบ้านก็อยู่อย่างนี้ใช่ ถ้าเราไม่ทำ
เราไม่ทำ
คราวหน้าเลยนะถ้ามาติดยามากอแล้วก็
นี่เนี่ย
ดูพี่เจดูดิ
รัฐสภา ติดหมดนะ
มันเคารพตลอดแหละไอ้ตัวเนี้ย
ก็2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วพังมาเนี่ย สารวัตรเป็นโจทย์อยู่ เราเป็นระบบครับ
สภาพนี้ครับดูก็
2 ปีนะครับ
ดูการชำรุดก็แล้วกันครับมันบ่งบอกครับ
2 มา2 ปีแล้วครับ
ติดแล้วหมู่8 50
ลงก่อน
ก็ได้
หมู่8ที่ไม่มีสักดวงไอ้เรื่องไฟเนี่ยเอาไว้มันต้องต้องไฟ
ครับไฟฟ้านี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยห้อยอยู่เนี่ย
2 ปีครับ2 ปีแล้วครับเนี่ย
2 ปีแล้วครับ
ติดอะไรครับทำไมถึงไม่ซ่อมครับ
ติดที่ฝ่ายบริหารไม่ได้ทำสักที
2 ปีแล้วครับ
ตั้งแต่พังมาก็แจ้งกันประมาณ2 ปีแล้วครับ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ
ครับผม
มันมีการปรับปรุงเลยครับ
ก็เบื้องต้นชาวบ้านเขาได้ร้องเรียนไปนะครับ เรื่องไฟฟ้าที่ไฟฟ้าส่องแสงสว่างตามทางไม่ว่าจะเป็นทางหลักหรือว่าทางในชุมชน
อืม อืม
ตอนนี้หมู่8มีทั้งหมด54ดวง
อืม
ดับหมดเลยครับผมแต่มันดับไม่ใช่ดับเพิ่งจะดับด้วยมันดับมานานแล้วครับ
อืม อืม
มันดับมาเป็นเวลาประมาณสัก2 ปีเห็นจะได้
2 ปี
ครับผม ช่วงที่ดับใหม่ๆนั้น ก็ทางอบต.แต่ละหมู่บ้านก็ได้ทวงถามถึงนายกนะครับว่าไฟฟ้าดับเมื่อซ่อมแซมให้ได้ไหม
ครับ
ทางนายกก็บอกว่า จะซ่อมแซมให้ แต่ตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่มีการดำเนินการเวลาเราประชุมครั้งหนึ่งเราก็จะทวงถามครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ก็ไม่ได้ดำเนินการครับ
ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ที่ไม่ได้ดำเนินการมาแล้ว
ก็รวมแล้ว2 ปีครับ
2 ปี
ครับผม
ทั้งหมดที่กี่หมู่บ้านครับที่ได้รับความเดือดร้อน
ทั้งหมด8หมู่บ้านครับแต่ว่าตำบลเรานั้นมี9หมู่บ้านซึ่งแต่พื้นที่นั้นไม่มีไฟฟ้า
อืม อืม
ก็เหลือแค่8หมู่บ้านครับ แต่ส่วนหมู่บ้านอื่นๆนั้นอาจจะมีติดบ้างเล็กน้อยแต่สมาชิกเขา ก็ทวงถามไอ้ส่วนที่มันไม่ติดแต่สำหรับหมู่นี้มันดับทั้งหมด
อืม
ก็ส่วนสภาผมได้ทวงถามไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่มีการดำเนินการตอนนี้ผมเรียกร้องครับผมก็อยากให้ท่านนายกได้เห็นความสำคัญนะครับ สำหรับไฟฟ้าส่องแสงสว่างนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับชาวบ้านนั้นต้องใช้สัญจรไปมานะครับถ้าวันนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุมันก็ดีแต่ถ้าวันใดเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นลูกใครตัวใครก็ต้องรักครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมฝากเรื่องนี้ไปถึงท่านนายกด้วยให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับอย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานครับผม
ก็2 ปีกว่าแล้วครับ2 ปีกว่าแล้ว
อืม 2 ปีกว่า
ในจุดเนี้ย ตั้งแต่ มัน2 ปีประมาณ2 ปีกว่าแล้วเริ่มจะ3 ปีแล้วครับ
อืม
แล้วตอนนี้ผมก็เคยแจ้งไปแล้วนะแจ้งไปก่อนที่มันเสียประมาณสัก ที่มันหลุดมันอะไรประมาณพวกเนี้ยก็ ก่อนที่มันประมาณสัก เดือนหรือ2 เดือนอะที่มันจากมันเสียเนี่ยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ แจ้งไปเขาก็บอกว่าไม่ยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่ใจว่าเพราะว่างบประมาณรอซ่อมอยู่
อืม
หรือยังไงก็ไม่รู้นะเรื่องงบประมาณเพราะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ รอซ่อมนี่รอซ่อมมากี่ปี
ไม่รู้ก็รอซ่อมมาก็จนบัดนั้นที่ผมแจ้งมาก็2 ปีกว่าแล้วนะ
2 ปีกว่า
ครับแต่มาครั้งหลังสุดเนี่ยที่มันเสียอยู่นะคือมัน3 ปีไม่มีการจะ3 ปีแล้วไม่มีการ ซ่อมแซมหรืออะไรเลยอ่ะคือ
อืม
ปล่อยเสียปล่อยดับไฟขาดหลอดไฟขาดก็ปล่อยทิ้งเลยอ่ะ
ครับ อืม ก็ประมาณ2 ปีกว่าก็ปล่อยทิ้งไม่มีการดำเนินแก้ไขใดๆเลย
2ปีกว่าแล้ว ไม่มีอ่ะ
ครับผมอยาก
ไม่
ฝากอะไรไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหม
ก็อยากเนี่ย ก็อยากจะ ให้ช่วยมาดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยเพราะมันเขตเพราะมันเป็น ตรงที่จุดชุมชนใหญ่ถ้ามีส่วนราชการอบต.ก็อยู่ตรงนี้สถานีตำรวจก็อยู่ตรงนี้ใกล้แค่นี้ทำไมแล้วจุดนี้จุดด้านโรงเรียนใช่ไหม เป็นสถานที่ราชการที่จุดไฟแสงสว่าง กลางคืนนี่มันไม่มีเลยตลอดทั้งสายทั้งตำบลทั้งหมู่ 8บางยายทั้งหมดเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีเลยทั้งหมดเลยแล้วตอนนี้ก็อยากให้เข้ามาดูแลหน่อยว่ากลางค่ำกลางคืนน่ะมัน
อืม
ตรงนี้มันเป็นที่ถนนเป็นถนนไอ้ทางหลวงชนบทใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ไม่มีการสัญจรที่เข้าเขตบ้านไร่
อืม
ใช่ไหมฮะมันไปเข้าบ้านไร่อุทัยได้ครับนะเส้นนี้
เป็น แหล่งที่ขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ครับ ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนักท่องเที่ยวมาอะไรมาเกิดเขามากลางคืนเนี่ยเกิดเขารถมาเสียอะไรเนี่ย มันยังพอมีแสงสว่างให้เขาด้วยเป็นการอำนวยความสะดวกกันได้มั่งใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้มันมืดตึ๊บไปหมดเลยอ่ะทั้งตลอดสายทั้งตำบลไอ้ทั้งหมู่8เนี่ย
อืม
มันหมดเลยอ่ะ
อืม มืดหมดเลย
หมดจนไปทางแยกนั้นเป็นส่วนแยกของหมู่บ้านอีก2หมู่บ้านนะครับคือหมู่บ้านวังจระเข้แล้วก็หมู่บ้านละว้าวังควาย
อืม
ก็เนี่ยทางแยกไปตรงนี้เองครับหมดไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีเลย
ครับมันตลอดบอกว่าทั้งสายไปเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดเป็นแหล่งชุมชนแท้ๆเลยมันไม่เคยพัฒนาอะไรเลยเนี่ย
อืม